มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประสานงานกับศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตหนึ่งปทุมธานีดำเนินการขนย้ายเครื่องบำบัดอากาศที่มีมลพิษและฝุ่นขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ต้นแบบจำนวน สี่ เครื่อง ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ติดตั้งอยู่บริเวณรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกรุงเทพมหานคร ไปติดตั้งเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กเกินค่ามาตรฐานในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยกำหนดจุดติดตั้งบริเวณลานประตูท่าแพอำเภอเมืองเชียงใหม่ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของจังหวัด และเป็นพื้นที่ที่มีประชาชนและนักท่องเที่ยวใช้สัญจรเดินทางจำนวนมาก และมีการจราจรหนาแน่น ทั้งนี้จากปัญหาภัยมลพิษทางอากาศจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีผ่านมานี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีความห่วงใยในสุขภาพของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติดังกล่าว จึงได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์คิดหาแนวทางช่วยเหลือประชาชนควบคู่กับการแก้ปัญหาของรัฐบาล จึงเป็นที่มาในการดำเนินการจัดสร้างเครื่องบำบัดอากาศที่มีมลพิษและฝุ่นขนาดเล็ก โดยให้คณะทำงานโครงการสร้างเครื่องบำบัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สำนักงานการวิจัยแห่งชาติและกรมควบคุมมลพิษร่วมเก็บข้อมูลเพื่อดำเนินการวิจัยในโครงการทดสอบและพัฒนาต่อยอดเครื่องบำบัดอากาศเพื่อเป็นการปรับปรุงแก้ไขพัฒนาให้การทำงานของเครื่องมีประสิทธิภาพการทำงานที่สูงมากยิ่งขึ้น ซึ่งได้ใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ในประเทศและผลิตโดยช่างไทยโดยใช้งบประมาณไม่เกิน สามแสน บาทต่อเครื่องและหากสามารถกระจายเครื่องบำบัดอากาศนี้ไปทั่วประเทศก็จะสามารถช่วยเหลือประชาชนให้มีสุขภาพดีขึ้นได้ทั้งนี้คาดหวังว่าจะมีหน่วยงานจากภาครัฐและเอกชนช่วยกันนำเครื่องบำบัดนี้พัฒนาต่อยอดและผลิตแจกจ่ายให้ทั่วถึงเพื่อรับมือกับสถานการณ์มลพิษของประเทศไทยอย่างยั่งยืนต่อไปทั้งนี้จะดำเนินการติดตั้งเครื่องบำบัดอากาศที่มีมลพิษและฝุ่นขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ต้นแบบให้แล้วเสร็จในวันที่ สิบ มีนาคมและฝึกอบรมวิธีการใช้งานของเครื่องให้กับเจ้าหน้าที่ซึ่งจะดูแลรักษาเครื่องได้แก่เจ้าหน้าที่จากสำนักงานปภ.เชียงใหม่เทศบาลนครเชียงใหม่และอบจ.เชียงใหม่โดยจะทดลองใช้งานได้จริงในวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้ ทรงวุฒิ ทรัพย์ทองรายงาน ภาพคลิปจากกล้องมือถือของชาวบ้านบ้านทุ่งต้นสีหมู่ที่หนึ่งตำบลห้วยลานอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาบันทึกภาพได้ขณะที่ไฟกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงบริเวณบ้านเลขที่ สองศูนย์ห้า หมู่ที่หนึ่งบ้านทุ่งต้นสีตำบลห้วยลานซึ่งเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์จึงได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลตำบลห้วยลานและรถดับเพลิงของอบต.ใกล้เคียงร่วมสนับสนุนที่เกิดเหตุ โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลานานกว่า สามสิบ นาทีจึงสามารถระงับเหตุได้ จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเพราะว่าเป็นบ้านของนายทรงปทุมมาโดยคาดเกิดจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดประกอบกับมีกระแสลมที่พัดมาอย่างต่อเนื่องทำให้เพลิงไหม้อย่างรวดเร็วทำให้บ้านทั้งหลังได้รับความเสียหายทั้งหมดสำหรับสาเหตุคาดว่าอาจเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรมีค่าความเสียหายประมาณ สามแสน บาทซึ่งเจ้าหน้าที่จะทำการสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป ปณวิทย์อยู่ดีรายงาน ผู้สื่อข่าวได้เข้าติดตามดูปลาไหลเงินปลาไหลทองแสนรู้ที่พระอธิการทองสุขสุขวัฒโนเจ้าอาวาสวัดต่อมใต้หมู่ที่สามบ้านสันหนองเหนียวตำบลต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาที่ได้เลี้ยงปลาไหลเงินปลาไหลทองแสนรู้สองตัวในบ่อซีเมนต์หน้าองค์พระธาตุวัดมากว่าสองปีโดยปลาไหลเงินปลาไหลทองนั้นมีความเชื่องฉลาดแสนรู้เมื่อพระนำอาหารมาให้ก็จะออกมากินและออกมาเล่นด้วยกันอย่างมีความสุขจนผู้ที่พบเห็นต่างทึ่งไปตามๆกันและเชื่อว่าปลาไหลทั้งสองตัวนั้นจะต้องเกี่ยวพันคู่กับเจ้าอาวาสมาตั้งแต่อดีตกาลจนถึงปัจจุบัน โดยจากการสังเกตดูปลาไหลเงินปลาไหลทองแสนรู้โดยช่างเจ้าวาดวัดได้นำมาเลี้ยงในบ่อซีเมนต์โดยมีการปลูกบัวและนำดินไปใส่ไว้ในกระถางเพื่อให้ปลาไหลได้ขุดรูอยู่เมื่อถึงเวลาให้อาหารคือเนื้อหอยเชอรี่ก็จะมีการเรียกชื่อและจะดีดน้ำส่งสัญญาณซึ่งปลาไหลทั้งสองตัวก็จะออกมาจากรูชูหัวออกมาเข้ามาอยู่ในมือให้จับเล่นจากนั้นก็จะกินอาหารในมือของพระด้วยความสนิทสนมโดยไม่มีความกลัวหรือตื่นตระหนกแต่อย่างใด สำหรับปลาไหลทั้งสองตัวนั้นมีขนาดยาวประมาณหนึ่งฟุตครึ่งขนาดลำตัวประมาณสองนิ้วและพบว่าปลาไหลทั้งสองตัวมีอายุหลายปีเพราะใบหูทั้งสองข้างได้ยื่นออกมาให้เห็นแล้วทั้งนี้ชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างพากันเดินทางเข้าไปดูพร้อมกับขอโชคลาภโดยเฉพาะการเสี่ยงทายตัวเลขงวดต่อไป ปัณวิทย์อยู่ดีรายงาน นายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารพร้อมกับนายแพทย์ประวิตรศรีบุญรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารและคณะเดินทางลงพื้นที่ตรวจสอบความพร้อมของสถานที่อาคารรวมใจมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีภายหลังจากที่จังหวัดมุกดาหารได้พิจารณาใช้เป็นสถานที่การเฝ้าระวังและสังเกตในการกักตัวผู้ที่เดินทางมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงซึ่งมีการระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งอาคารดังกล่าวนั้นอยู่ห่างจากชุมชนเป็นอาคารสองชั้นสามารถแบ่งแยกสัดส่วนชายหญิงได้ชัดเจนมีรั้วรอบขอบชิดอากาศถ่ายเทได้สะดวกโดยจะจัดเจ้าหน้าที่และบุคลากรสาธารณสุขทีมแพทย์เข้าไปดูแลผู้ที่จะต้องเข้าเกณฑ์ความควบคุมเฝ้าระวังซึ่งส่วนหนึ่งเป็นพี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารซึ่งอาคารหลังนี้เป็นอาคารร้างสามารถรองรับประชาชนกลุ่มนี้ได้ประมาณหนึ่งร้อยคนนายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารกล่าวว่า รัฐบาลได้มอบหมายกับกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงมหาดไทยดำเนินการเฝ้าระวังและสังเกตอาการผู้ที่เดินทางมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวน สี่ ประเทศได้แก่จีนเกาหลีใต้อิหร่านและอิตาลีกรณีที่มีคนไทยที่เป็นลูกหลานชาวจังหวัดมุกดาหารกลับมาจากสี่ประเทศดังกล่าวจะต้องถูกดำเนินการควบคุมเฝ้าระวัง สิบสี่ วันซึ่งคนที่กลับเข้ามาต้องถือว่ายังไม่ได้เป็นผู้ติดเชื้อไวรัสแต่ในระยะความปลอดภัยต้องกักกันเพื่อดูอาการ สิบสี่ วัน โดยในระหว่างนี้ทางแพทย์พยาบาลจะเฝ้าตรวจดูอาการหากภายใน สิบสี่ วันไม่มีอาการใดๆก็จะปลอดภัยและให้กลับบ้านได้หากมีไข้ก็จะส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลต่อซึ่งเป็นมาตรการที่ทางรัฐบาลสั่งการทุกจังหวัดให้มีการจัดตั้งสถานที่เฝ้าระวังและสังเกตอาการดังกล่าว ไกลสมุทรนามโพไซรายงาน เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.โพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมแพทย์โรงพยาบาลโพชัยกู้ชีพกู้ภัยตำบลคำพะอุ่งเข้าตรวจสอบเหตุรถชนพระภิกษุขณะเดินออกบิณฑบาตมรณภาพที่บริเวณทางหลวงหมายเลขสิบสองสายแม่สอดมุกดาหารหมู่ที่ห้าบ้านภูเขาทองตำบลคำพะอุ่งอำเภอโพชัยโดยที่เกิดเหตุเป็นปากทางเข้าสำนักสงฆ์ภูแผงม้าพบร่องรอยการชนพระภิกษุกระเด็นไปประมาณห้าสิบเมตรและมรณภาพในร่องกลางถนนสภาพศพศีรษะแตกขาหักทั้งสองข้างข้าวและอาหารบางส่วนในบาตรกระจัดกระจายเกลื่อนถนนทราบชื่อว่าหลวงพ่อประสงค์จิตตธรรมโมอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีอยู่สำนักสงฆ์ภูแผงม้าโดยในที่เกิดเหตุไม่พบคู่กรณีแต่อย่างใด จากการสอบสวนและสอบถามชาวบ้านไม่มีใครรู้เห็นทราบแต่เพียงว่าตอนเกิดเหตุพระภิกษุกำลังเดินข้ามถนนไปยังอีกฝั่งหนึ่งเพื่อบิณฑบาตในตอนเช้าซึ่งทางตำรวจจะทำการสืบสวนเพื่อติดตามคนขับรถรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปดำเนินพรหมชัยยาสุเทพลอยแก้วรายงาน